ผมอยากแต่งงานกับคุณนะ
เมื่อกี้นายว่ายังไงนะ
ผมบอกว่า ผมอยากแต่งงานกับคุณ
ค่าสินสอดฉันแพงนะ
ผมมีอยู่100,000อ่ะผมให้คุณหมดเลย
จะบ้าเหรอเงินพวกนั้นอะเป็นเงินของคุณนะฉันไม่เอาหรอก แค่ได้ยินคุณพูดแบบนี้ฉันก็ดีใจแล้วแหละ
งั้นเงิน100,000เนี่ยเรามาช่วยกันคืนนะ
ฮะ เงิน100,000ที่ว่าเนี่ย ไม่ใช่เงินเก็บหรอกเหรอ
เปล่าหมายถึงเป็นหนี้100,000อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนกลับมาใช้หนี้ด้วยกันก่อนเดี๋ยวก่อน โทษนะครับ โทษที่แตะมือนะครับช่วยพยุงเพื่อนผมคนนั้นไปนั่งฝั่งนู้นหน่อยได้ไหมครับพอดีผมปวดท้องจะเข้าห้องน้ำครับนะเพื่อนผมคนนั้นนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบใจหลายๆเด้อ นี่มีแลกไลน์กันด้วยเว้ยธรรมดาที่ไหนล่ะ แหม่ เฮ้ย ตากูละตากูละมานู่นละ
อ๋อโอเคโอเค
รีบถอดมารีบถอด
เร็วดิเร็วดิ เร็วดิวะ
คนสวยครับคนสวย รบกวนหน่อยได้ไหมครับช่วยพยุงเพื่อนผมไปนั่งฝั่งโน้นได้ไหมครับพอดีว่าผมปวดท้องเข้าห้องน้ำอะครับ
อ๋อได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับนี่เพื่อนผมอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
นี่พวกมึงบ้าปะเนี่ยไอ้โรคจิต
เฮ้ย มันไปไหนแล้ววะ
ไปคลอดลูกมั้ง
โอ้ไอ้แหลมเคียวเสียบมึงไม่ช่วยกูเลยนะมึงนี่มือไม่พายเท้าลาน้ำอีกโอ้กูช่วย
มึงเจ็บข้างไหนกันแน่เนี่ยฮะ
มึงไม่บอกกูไงเมื่อกี้โอ้กูก็นึกว่ากูเจ็บข้างนี้
ต้องสอนทุกเรื่องไหม
โอ้โธ่แหลมแคลเซียม